roman reigns ถูกจับกดเป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปีครึ่ง ความพ่ายแพ้ของเขาเกิดขึ้นในสงครามศึกสายเลือด Bloodline Civil War เรื่องราวเป็นอย่างไรคลิปนี้เรื่องมวยปล้ำ Wrestory มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับกลับมาพบกับผมโดโมเช่นเคยครับที่จะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับวันนี้กลับมาพบกันในบรรยากาศศึกใหญ่นะศึก Money in the Bank โดยเราจะโฟกัสหลักๆไปในส่วนของ เนื้อเรื่องนะครับ Bloodline Civil War ครับศึกสงครามสายเลือดระหว่าง2ฝั่ง The Uso เจอกับโรมันเรนและ solo sikoa แล้วก็มีเหตุการณ์พิเศษเกิดขึ้นมากมายอะไรไงบ้างเดี๋ยวเราว่ากันในแมตช์นี้นะครับคิดเห็นอะไรกับคู่นี้คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ด้วยนะครับ เอาจริงเนี่ย moment ในศึก Money the Bank ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหลากหลายเรื่องราวเกิดขึ้นไม่ว่าเป็น Damian Priest ใช่ไหมคว้ากระเป๋าฝั่งชายนะ Iyo Sky คว้ากระเป๋าฝั่งหญิงจอห์นซีน่ามาโผล่ดรูแมคอินไตร์ comeback ต่างๆนานามากมายเกิดขึ้นแต่หลักๆก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคลิปนี้เราจะโฟกัสไปที่ส่วนของคู่เอกเนาะก็คือคู่ Bloodline Civil War เนี่ยแหละนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรียงเรื่องราวให้ฟังย้อนหลังอีกนิดนึงนะว่าเรื่องราวก่อนหน้าเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับซึ่งก็อาจจะใช้คำว่าย้อนไม่ไกลมาก เป็นการปูพื้นเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็อาจจะใส่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสักหน่อยนะก่อนที่เราจะไปถึงแมตช์การปล้ำนี้กัน นะคือเรื่องหลักๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องราวระหว่าง The Uso แล้วก็ solo sikoa โรมันเรนเนี่ยก็คือการตีกันของทีม bloodline เนาะนะครับสองฝั่งเนี่ยนะหลักๆก็คือว่าอูโซเนี่ยทนไม่ไหวแล้วกับสิ่งที่โรมันเรนทำโดยที่โรมันได้รับการประมาณว่าเขาใช้ว่าแบบเป่าหูจากพอเฮแมนฝั่งอูโซไม่พอใจเฮแมนนะครับ ก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวประมาณตรงนี้เกิดขึ้น โดยในช่วงสัปดาห์ล่าสุดเนาะในศึก smakdown เนี่ยการปูบทการมีเผชิญหน้ากันรอบสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่แมตช์การปล้ำเนี่ยโรมันเรนเนี่ยอ้างว่าเขาคือ The One นะซึ่งก็คือเสื้อใหม่เลยแหละนะอาจจะ ประมาณว่าหาเรียกว่าหาทางขายเสื้อเพิ่มด้วยอะไรอย่างนี้แต่นั่นแหละเขาอ้างว่าเขาคือ The One ซึ่ง The One ที่ว่าก็คือหนึ่งเดียวที่รักอูโซอย่างจริงใจและคอยให้โอกาสมาเสมอ นะฮะไอการที่อูโซเติบโตขึ้นมาหรือว่าโด่งดังขึ้นมาก็เพราะเขาเนี่ยแหละ นะครับขณะที่ฝั่งของเจเนี่ยบอกว่าถ้าหากว่าโรมันแพ้ก็ไม่ควรจะเป็น Tribal Chief อีกต่อไปแล้ว นะครับ โดยถ้าหากว่าพวกเขาเนี่ยไอเจก็ไม่อยากเป็นจิมมี่ก็ไม่อยากเป็น Tribal Chief เนาะแต่ถ้าจะโหวตให้ใครอาจจะเป็นโซโล่ก็ได้ทีมันก็เลยเหมือนเป็นการปั่นๆในคู่ของโซโล่กับโรมันเล็กๆน้อยๆนะเพราะโซโล่ก็ยืนกอดอกเตะท่าเหมือนตามเดิมตามสไตล์นะครับ ตามนั้นก่อนที่ โรมันก็ขำแบบว่า ในเชิงนึงอาจจะดูเหมือนดูถูกโซโล่หน่อยๆนะสุดท้ายก็อัดกันสองฝั่งแล้วก็เป็นความวุ่นวายในตอนจบของ smakdown ตอนล่าสุด นะซึ่งเอาจริงจัดสนามเดียวกันกับ Money in the Bank เนาะที่ O2 Arena นะครับ ซึ่งไล่เรียงมาเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องส่วน Kick Off นะครับก่อนเข้ารายการนะ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของพอลเฮแมนซึ่งก็โอ้โหออกมาจากห้องของโรมันเรนแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ นะครับโดยเอาง่ายๆก็คือว่าเฮแมนพยายามอธิบายว่า คืนนี้แมตช์เนี้ย Bloodline Civil War เนี่ยมันจะหนักหน่วงก็เขารู้สึกสงสารอูโซมากเพราะว่ารู้จักกันมาตั้งนานแล้วรู้จักมาตั้งแต่4ขวบเลย พวกนั้นเจอโรมันเรนในเวอร์ชั่นที่เป็นนักรบที่ถูกเลี้ยงโดยซิก้า นะครับ โดยมันจะโดยโรมันเรนเนี่ยจะพิสูจน์ให้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่าและครั้งนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าอูโซเนี่ยไม่ใช่สุดยอด tag team ในประวัติศาสตร์ของ WWE นะครับโรมันจะทำการลบล้างอูโซออกไปจากประวัติศาสตร์ และก็ปิดด้วยคำว่า เฮแมนก็บอกนะว่ามันจะจบที่ smash stack และ pin และส่งอูโซออกจาก WWE ไปในทันที แล้วมันก็ไปตรงกับที่โรมันเรน โพสต์ ลงทวีตเอาไว้นะครับก็คือเนี่ย smash them spike them ใช่ไหม stack them and win ซึ่ง ก็เป็นภาพในตอนที่โรมันเรนเนาะจับกดแล้วก็เอาชนะ ทางด้านของเดเนียลไบรอันและก็เอสในศึก WrestleMania นะถ้าว่าย้อนกลับไป ประมาณนั้นนะครับเหมือนกับว่านี่ก็เป็นสิ่งที่โรมันเรนเนี่ยอยากจะทำในค่ำคืนนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยเหนือกว่าฝั่งของดีอูโซ นะทีเนี้ยมาถึงในส่วนของแมตช์การปล้ำกันในศึก Money in the Bank นะครับก็อย่างที่บอกเนาะแมตช์นี้มีชื่อว่า Bloodline Civil War Roman Reigns Solo Sikoa แล้วก็ The Uso นะครับซึ่งแมตช์นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนเริ่มสตาร์ทมาเนี่ยโอ้โหอาจจะด้วยความที่ว่านะปล้ำที่อังกฤษถูกไหมฮะ แล้วก็ช่วงเวลาเนาะถ้าเรานับบ้านเราเนี่ยโชว์ Money in the Bank มันเริ่มตี 2จบตี 5เกือบ6โมง เราปกติมันก็นึกออกไหมก็จะเริ่มง่วงนะแล้วบิวอัพแมตช์เนี้ยแม่งใช้เวลาบิวอัพกันนานมากในช่วงต้นนะ แล้วมันก็จะช้ามาก นะผมก็รู้สึกว่าโอ้โหกว่าจะเข้าเรื่องเนี่ยใช้เวลากันพอสมควร นะครับแต่เอาเถอะแฟนๆในสนามเขาก็ยังซื้ออยู่ใช่ไหมขนาดแค่สตาร์ทแมตช์มาเนี่ยจิมมี่กับโซโล่เนี่ยที่ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรนักหนาเนี่ยก็ยังบอก Fight Forever เลย นะครับ นะก็ว่ากันไปแล้วสักพักในช่วงต้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าฝั่งของอูโซเนี่ยอาจจะใช้คำว่าดีกว่านะเป็น tag team ที่ดีกว่าเนาะลุมเล่นงานฝั่งโซโล่ที่อาจจะมีประสบการณ์น้อยกว่าหรือว่าโรมันเรนก็โดนอัดไปด้วยแต่โรมันเนี่ยหลังจากที่ถูกพอลเฮแมนปลุกระดมนะครับนะเฮแมนเนี่ยบอกประมาณว่าเนี่ย ไอ้พวกนั้นเนี่ยจะมาแย่งที่ของท่านอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโรมันก็แบบหงุดหงิดงุนง่านไง motivate เรียบร้อยกลับมาสู้อ่ะพลิกเกมกลับมาได้เป็นทั้งฝั่งของโรมันและก็โซโล่กลับมาเหนือกว่าฝั่งของอูโซได้ในช่วงเวลาหนึ่ง คือจริงตามหลักการเนี่ยมันก็ตามหลักการเนาะนักมวยปล้ำ tag team ก็ต้องปล้ำ tag team ดีกว่าถูกไหมซึ่งก็เกิดขึ้นในช่วงต้นแต่พอโรมันเป็นเดี่ยวใช่ไหม เป็นนักปล้ำเดี่ยวที่ดีกว่าเช่นกันกับโซโล่ที่เป็นนักปล้ำเดี่ยวที่อาจจะดูแกร่งกว่าอะไรเงี้ย ก็ถูก position ในแมตช์มาประมาณนี้ อย่างที่บอกว่าโรมันก็ไปเปลี่ยนโมเมนตัมกลับมาให้ทีมตัวเองกลับมาดีขึ้นใช่ไหม แล้วก็ ค่อยไล่ไปค่อยค่อยไล่เล่นงานฝั่งของอูโซแต่โรมันเนี่ยก็ถูกแฟนๆในสนามเนี่ยค่อนข้างที่จะด่าเยอะหน่อยเดี๋ยวก็แจก fuck บ้างเดี๋ยวก็ร้องเพลงใช่ไหมที่บอกว่าif you hate Roman stand up ใช่ไหม if you hate Roman stand up ก็คือถ้าใครเกลียดโรมันก็ลุกขึ้นมาแล้วมันก็ลุกกันเต็มสนามเลยโรมันก็แบบบ่นบ่นหงุดหงิดงุนง่านบอกเฮ้ยไม่น่าเฮ้ยทำไมเราต้องมาปล้ำในอังกฤษเดี๋ยวที่นี่แม่งโอ้โหแม่งแย่มากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจะเห็นเลยว่าแบบโรมันดูท่าทางแบบค่อนข้างจะหงุดหงิดแล้วก็ไม่พอใจอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ค่อยๆ build up มาใช่ไหมฝั่งของโซโล่กับโรมันเนี่ยได้เปรียบมากกว่าจิมมี่อย่างที่เห็นในภาพก็คือโดนอัดน่วมเลยนะครับแล้วก็ไป hot tag มาเจก็มาโชว์ฟอร์มนะโชว์ฟอร์มเล่นงาน นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะมันก็ไปจบตรงที่อูโซ่ทั้งสองคนนะคือโรมันกำลังได้เปรียบกำลังจะอูอาจะ spear สุดท้ายหันกลับมาเจออูโซ่สองคน spear เข้าใส่ เต็มที่เลยนะครับแต่ยังดีว่าไอ้ทางด้านของโซโล่เนี่ยมาช่วยไว้ทันนะโรมันก็เลยรอดไปได้ นะครับ นะแล้วก็ ฝั่งของอูโซ่ก็ยังได้เปรียบอยู่เนาะแล้วก็ไล่เลียงไล่อัดไปเนี่ยนะจิมมี่เนี่ยครับ จิมมี่เนี่ยจัดการ superkick ใส่โรมันแล้วก็เตรียมที่จะใส่ splash ลงมาจากเชือกเนาะแต่ทีเนี้ย splash ลงมาเนี่ยเจอโรมันล็อกคอเป็น guillotine choke นะครับซึ่ง guillotine choke เนี่ยก็ถ้าจำกันได้เนี่ยเขาก็จะอ้างอิงถึงในส่วนของ Hell in a Cell ปี 2020 เนาะที่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยตอนนั้นก็คือแมตช์ระหว่างเจกับจิมมี่เจกับโรมันและจิมมี่มาดูอาการเจใช่ไหมแล้วจิมมี่พยายามแบบว่า เตือนสติโรมันสุดท้ายโรมันล็อกคอจิมมี่แล้วเจก็เลยบอก I quit ประมาณนั้นแต่อันเนี้ยรอดมาได้ อันนี้รอดมาได้ไม่ได้อะไรแต่เป็นว่าย้อนมาจากตอนนั้นแล้วกันนะครับ นะส่วนต่อมาก็เป็นมาถึงและจุดที่เมื่อถึงแมตช์โรมันก็จะเกิดขึ้นเสมอก็คือ ref bump นะฮะหรือว่ากรรมการร่วงนั่นเองใช่ไหมคือมันก็ล็อกคอกันอยู่อะล็อกคอล็อกไปล็อกมาล็อกไปล็อกมาไปชนกรรมการร่วงจากเวทีไปแต่ทีเนี้ยฝั่งของอูโซ่พอดีแล้วเป็นทุกครั้งเลยนะกรรมการเป็นเกือบทุกครั้งแล้วกันเวลากรรมการหลับเนี่ย ไอ้ฝั่งตรงข้ามโรมันเนี่ยจะได้เปรียบ แล้วก็จะกดไม่ได้ใช่ไหมคราวนี้ก็ไม่ต่างกันเพราะว่าอูโซ่สามารถใส่ท่าไม้ตาย 1D ได้ นะครับ วันดี one and done เนี่ยนะแต่ว่าก็ไม่มีกรรมการเพราะฉะนั้นก็กดไม่ได้ ขณะที่ฝั่งของ อูโซกำลังได้เปรียบทางด้านของ solo sikoa กลับขึ้นมาทีนี้กลายเป็นว่าพลิกเกมนะครับเพราะว่าฝั่งของโซโล่โรมันเนี่ยนะครับ ฝั่งของโซโล่โรมันจัดการใส่ท่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ Spike and Spear อันนี้ถ้านับอ้างอิงจาก ที่เขาพากย์กันเนาะ นะก็คือ Samoan Spike และ spear พร้อมกันใส่ jey uso นะครับแล้วก็ลากจิมมี่มาทับ อีกฉากหนึ่งใช่ไหมทับ2ชั้นเหมือนที่บอกว่านี่คือฉากที่โรมันอยากจะให้จบมากที่สุดก็คือเป็นการ จัดการเต็มที่เต็มเหนี่ยวสั่งสอนในอูโซว่าโรมันเรนเนี่ยความจริงแล้วเหนือกว่านะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้จบอย่างที่โรมันเรนต้องการเพราะว่าสุดท้ายอูโซทั้งสองคนเลยนะ kick out ท่านี้ทั้งคู่ นะครับ ตามนั้นนะแล้วก็อย่างแน่นอนพอถึงตรงนี้เนี่ยไอ้ฝั่งโซโล่โรมันก็ยังได้เปรียบไอ้โซโล่โรมันก็อัดไอ้พวกอูโซไปอัดไปอัดไป ทีเนี้ย ฝั่งของโซโล่นะจะบอกว่าคิดพิเรนก็ไม่เชิงอาจจะบอกว่าพยายามปิดบัญชีประมาณนั้นแล้วกันพอเขาเนี่ยก็ลากเอาจิมมี่เนี่ยไปไว้ตรง โต๊ะผู้บรรยายแล้วก็จะกระโดดลงมาอัด นะซึ่งก็ตามสไตล์ยาใช่ไหมแล้วก็กระโดดลงมาอัดตุ้มแต่ทีเนี้ย ไอ้จิมมี่ดันหลบได้ก็กลายเป็นว่าไอ้โซโล่ก็โง่ก็เจ็บก็คือแบบ หายไปใช่ไหมเพราะฉะนั้น ในเวทีก็จะเหลือเป็นโรมันเจอกับอูโซ่ 2-1 นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยพอย้อนกลับมาเนี่ยก็จะเป็นโรมันสู้กับเจก่อนเนาะซึ่งเจโดน spear อีกโดน spear อัดอีกนะครับ แต่เจเนี่ย หลังจากโดน spear ท่านี้เสร็จปั๊บถูกไหมเสร็จปั๊บก็สามารถ kick out ได้แต่ kick out นี้เป็น kick out แบบพิเศษ นะฮะเพราะอะไรมันคือท่า kick out ของโรมันเรนนะครับที่โรมันเรนเคยใช้ในช่วงแรกๆที่เป็น Head of the Table นะหรือว่า The Tribal Chief ตอนช่วงปี2000ปลายปี 2020 คือเวลาจะ kick out แม่งชอบ kick out แบบกึ่งๆ low blow อะล้วงไปด้วยในตัว นะครับประมาณนั้นและคราวนี้แต่ว่าคราวนี้โดนเองไง แล้วก็เลยพลิกเกมอีกรอบนึงกลับมาเป็นอูโซอีกนะกลับมาเป็นฝั่งอูโซแล้วก็ฝั่งอูโซเนี่ยก็จัดการ superkick ใช่ไหม superkick ร่วมกันแล้วก็ปิดด้วยเจจัดการ splash นะครับแล้วก็เป็นเจนี่แหละที่สามารถที่จะจับกดโรมันเรนได้นับ3นะครับซึ่งก็สามารถเชื่อมโยงได้หลายเรื่องไม่เป็นเรื่องที่โรมันเรนถูกจับกดนะฮะบนเวที WWE เนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบ3ปีครึ่งเพราะว่าครั้งล่าสุดเนี่ยโดนแบรอนคอร์บินจับกดในศึก TLC 2019 นู่นเลยนานมาแล้ว นะครับคราวนี้กลับมาจับกดโดนจับกดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้านับเนี่ยโรมันเรนคนแรกที่กดโรมันเรนในศึกใน WWE นะก็คือเจนั่นแหละ สมัยเป็นอูโซปกติตอนนั้นโรมันเรนก็เป็น The Shield นะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะลากกันไปถึงศึกซัมเมอร์สแลมเพราะว่าโอ้โหกดแชมป์โลกขนาดนี้แล้วใช่ไหมแชมป์โลกก็น่าจะ มีผู้ท้าชิงที่ชื่อว่า jey uso แล้วแหละในตอนนี้นะครับคือถ้า build up story ดีอะไรเงี้ยหรือว่ามีการวางเรื่องราวที่ดีแล้วก็ตอนนี้เหมือนที่บอกว่าเนื้อเรื่องbloodline ถือว่า hot มากๆจนทำให้เรตติ้ง WWE พุ่งเนี่ยผมว่ามันก็ถือเป็นอะไรที่น่าสนใจก็เดี๋ยวก็มาติดตามกันต่อว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนะสำหรับทางด้านของฝั่งของ bloodline เนาะ Roman Reigns jey uso ใช่ไหมจิมมี่โซโล่อะไรยังไงบ้างก็เดี๋ยวว่ากัน นะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากกันด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้โดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ